สวัสดีครับ ผมนายสุภาพพวงสมบัติ ประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ ก่อตั้งเมื่อปี 2528 ที่ตั้งของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์ ตั้งอยู่ณศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งเป็นหน่วยงานบริหารจัดการส่วนภูมิภาค เป็นหน่วยงานหลัก ด้านการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้มีความรู้และมีแนวทางในการปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง โดยเฉพาะในเรื่องของนโยบายของทางรัฐบาล นโยบายของกรมประชาสัมพันธ์ และนโยบายในระดับจังหวัด โดยการขับเคลื่อนผ่านกระบวนการสื่อโซเชียล สื่อโทรทัศน์ วิทยุ และสื่อบุคคลต่างๆ เราได้ดำเนินการจัดอบรมให้กับหน่วยงานส่วนราชการในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ เราได้มีการอบรมโซเชียลมีเดียผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ ได้มีความรู้มีความเข้าใจในการผลิตสื่อ สามารถในการนำข้อมูลข่าวสารที่เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนนั้น ไปเผยแพร่ให้กับประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ตอบสนองกับภารกิจขององค์กรและหน่วยงานของตนเองในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์สำหรับอีกหนึ่งกิจกรรมในปี 2564 นะครับ เป็นกิจกรรมที่ 2 ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์เราได้ดำเนินการขับเคลื่อนนะครับ ก็คือโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจนะครับ การป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า สร้างความเข้าใจเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ตระหนักรู้นะครับ และก็มีแนวทางในการเฝ้าระวังเกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า รวมทั้งเราผลิตสื่อแผ่นพับนะครับ โบชัวแล้วก็ถุงผ้าเอกสารเป็นการแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนเกี่ยวกับในเรื่องของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมในรอบปีที่ผ่านมา 2 กิจกรรมที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครสวรรค์เราได้นำมาบอกกล่าวให้ท่านได้รับทราบนะครับจำนวนทั้งสิ้น 2 โครงการนะครับในปี 2564 ที่ผ่านมาครับขอบคุณครับ